นี่ก็เป็นการทำบ่อบาดาลแบบ ชาวบ้านนะครับโดยใช้ท่อ
เป็นอาจารย์เก่า พ่อผมเป็นอาจารย์ภาษาเนาะ
ท่อ pvc ขนาดหนึ่งนิ้ว
แต่มันเกษียณนี่
ขนาดนิ้วครึ่ง ตอกลงไปแล้วก็เอาทรายออกขึ้นมา ทำแบบง่ายๆไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เครื่องทุ่นแรง ใช้ท่อ ท่อ pvc ที่ตอกลงไป เสร็จแล้วก็ทรายก็จะเข้าในรู ออกมา
งามเลยเว้ยนี่นะ
ออกมาทีละนิดทีละนิดประมาณประมาณสิบลูกบาศก์เซน
นักขนาดเลย
น่ากว่า เดี๋ยวเขาดันดันดันไปกันนะเนาะ ไป
มีทรายออกมาเยอะละ ขณะนี้ลงไปแล้วประมาณ สองช่วงท่อ ก็จะทำไปเรื่อยๆจนจนหมดดาดดาด ทรายแล้วจนถึงพื้นดิน ถึงจะหยุดขณะนี้ลงไปประมาณ หกเจ็ดกว่าเมตร
นัก หมูได้
ท่อก็จะมีรูมีอะไร น้ำติดขึ้นมานิดหนึ่ง
นั่งนั่งนั่ง นั่งไหนอยู่เลย
เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนถึงดาด ดิน ก็ถึงจะหยุด จากการเอาทรายออก เอาทรายออกแล้วก็ท่อ ท่อ pvc ขนาด นิ้วครึ่งหรือสองนิ้ว เราก็จะกดลงไปเรื่อยๆนะครับกดลงไปเรื่อยๆจนถึง เอาไว้เป็นเป็นบ่อเสร็จแล้วเราก็จะใช้ท่อ ท่อ pvc ขนาด ขนาดเล็กตรงนี้เป็นเป็น เป็นท่อดูดน้ำขึ้นมาใช้นะครับ ท่อตรงนี้ที่เราตอกลงไปตรงนี้ก็คือท่อที่เรา เอาเป็นบ่อเล็กๆนะครับ
นั่งอยู่ ไม่ติดสวนเป็นน้ำหัก
ถึงดินหรือยัง
ครับ ถึงยังครับเดี๋ยวมันต้อง
ไม่ทำกล้องยาก
ทำบ่ถึงก็ ถ้ายังไม่ถึงก็ทำไปเรื่อยๆจนจนหมด
น้ำหักเอาน้อย
ท่อที่ซื้อมานี่ประมาณ
เอาจนถึงดินเลยเนาะวาน
สี่ท่อ สี่ท่อก็ สิบหกเมตร เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนจนถึงได้น้ำออกนะครับ วันนี้ก็ หยุดกันนี้ก่อนเนี่ยคอยติดตามนะครับ